และก็หลวงพ่อจะขอเล่าประวัติ <coughs> พระพุทธศาสนาของเราไปด้วย ศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองมาแล้วครั้งพุทธกาลของเรานะ โด่งดังไปทั้งชมพูทวีป พระบรมศาสดาของเรายังทรงพระชนอยู่ เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วหลังจากนั้น3 เดือน จึงได้ทำสังคายนาขึ้นซึ่งมีพระมหากัสสปะ เป็นประธานสงฆ์มีพระอานนทเถระเจ้าและพระอุบาลีเถระเจ้าเป็นผู้ วิสัชนาฝ่ายพระธรรมและวินัยคือพระอานนท์วิสัชนาทางพระธรรม ฝ่ายพระอุบาลีวิสัชนาทางพระวินัย เมื่อผ่านพ้น3 เดือนไปแล้วยังไม่ได้ถึง100 ปีด้วยซ้ำไป ศาสนาพุทธของเราแตกออกเป็นเสี่ยงเลย เป็นถึง18 นิกายไม่รู้ว่านิกายไหนมั่ง ฝ่ายพวกเรานี่เขาเรียกแต่ก่อนเรียกว่าหินยาน คือว่ายานไหนยานต่ำยานเล็กยานชั่วอะไรทำนองนี้ก็สุดแล้วแต่เขาจะว่าไป เดี๋ยวนี้จึงเรียกว่าฝ่ายเถรวาท อีกพวกหนึ่งนั้นเขาเรียกว่าพวกมหายาน ไอ้พวกนั้นเขาก็เก่งเหมือนกันนะ ไอ้พวกปัญญาเรืองฤทธิ์พวกไอ้ นั่นแหละทางประเทศจีน ทีนี้ต่อมาก็เรียกว่าสังคายนามาเรื่อยครั้งที่2ครั้งที่3 <coughs> ทีนี้ตอนนี้ศาสนาพุทธของเราเจริญรุ่งเรืองในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ก่อนนั้นก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์หรืออะไรนี่แหละ ไอ้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนที่ประเทศกรีกนำไปไอ้ที่ประเทศของตน พอถึงพระเจ้าอโศกมหาราชได้ขึ้นครองราชย์ เรียกว่าปราบไอ้ ทั้งชมพูทวีปตกอยู่ในอำนาจของพระองค์ ทีนี้ยุคหลังๆนี้พระองค์ไอ้เรียกว่าออกทัพจับศึกมาก วันหนึ่งก็เกิดสลดใจยิ่งนักเพราะฆ่าคนมากตายกายกองไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสน พระองค์จึงตั้งสัจจะปณิธานว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่ออกรบทัพจับศึกแต่ประการใด จะปกครองประชาราษฎร์โดยธรรม พระองค์จึงเข้าศึกษาในพระธรรมวินัยของพุทธศาสนาของเรา เมื่อเห็นว่าเป็นไอ้แก่นสารพระองค์จึงส่งไอ้ พระภิกษุเรียกว่าพระภิกษุบรรพชิตที่เป็นไอ้สมณทูต ไปเผยแพร่ในประเทศไอ้ในโลก ส่วนต่างๆเรียกว่าไปหมดเลยไปตั้ง9 สาย 10 สายนู่นเลย ไปถึงเยอรมันก็มีไปถึงประเทศกรีกก็มีไปถึงยุโรปก็มีโดยเฉพาะประเทศกรีกนั้น มีพระองค์หนึ่ง ไอ้เป็นสมณทูตจะไปที่นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เรียกว่า พระธัมมรักขิตะ พระองค์นี้ก็เลยว่าเป็นพระอรหันต์ไปเผยแพร่ทางโน้นเหมือนกัน บางสายก็มาศรีลังกามาประเทศไทยอะไรเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้ <coughs> การเผยแพร่ พุทธศาสนาของเราในยุคนั้นก็ได้ผลดีอยู่ได้ผลดีพอสมควร พระเถระเจ้าซึ่งเป็นสมณทูตไป แต่ทีนี้มันไปขัดกับชาวโลกทางทิศตะวันตกเขา พูดง่ายๆขัดกับชาวโลกทั่วโลกเลยก็ว่าได้ เรียกว่าโลกทั้งโลกนี้ยังส่งเสริมหมู่กามคุณ แต่ศาสนาพุทธของพระองค์นั้นผู้บวชเป็นบรรพชิตภิกษุสามเณรล่ะ พระองค์ให้ ไอ้ละเว้นสิ่งเหล่านี้ พวกไอ้ฝ่ายตะวันตก พวกนี้หัวดีนะพวกเยอรมันพวกเหล่านี้เป็นต้น พวกอียิปต์พวกไอ้ซาอุพวกประเทศกรีกเหล่านี้เป็นต้นหัวดี จึงเอาแต่คำสอน เรียกว่าเลยไม่บวชตามยุคหลังๆมา จึงเอาแต่คำสอนพระองค์เรียกว่าไปปกครองประเทศชาติบ้านเมืองเช่นประเทศญี่ปุ่นเหล่านี้เป็นต้น ไอ้ประเทศจีนเหล่านี้เป็นต้น มันสู้ไม่ไหว พูดตรงๆนี่หลวงพ่อบอกให้รู้ มันสู้ไม่ไหวเมื่อบวชเข้าไปแล้วมันก็กระสันกระเสียว เพราะโลกแห่งศิวิไลมันยั่วยวนหมู่กามมันยั่วยวน ฉะนั้นพระพุทธศาสนาของเราในยุคนี้ เรียกว่า ไม่รู้จะพูดยังไง เรียกว่าปนปี้ยี่ยำไปเลยว่างั้นเถอะในยุคนี้ เรียกว่าถูกไอ้พวกปรัชญาเว่ยหลางฮวงโปนั่นแหละอย่างพวกเว่ยหลางฮวงโปพวกนั้นเขาก็ทำสังคายนากันเหมือนกันนะ ทำยิ่งมากกว่าพวกเถรวาทหรือหินยานของพวกเรา ฉะนั้นพวกนั้นจึงเอาคำสอนไปประพฤติปฏิบัติแบบมีลูกมีเมียตอนนี้ แบบมีลูกมีเมียมันง่ายดีเนาะ ลุแก่โอวาทศาสดาของไปแล้วศาสนาพุทธของเรา จึงเสื่อมโทรมมาตั้งแต่โน้นแหละ สมัยพระเจ้าอโศกก็ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ พอมาสังคายนาขึ้นครั้งที่สี่อยู่ที่ศรีลังกาอะไรทำนองนี้ก็เรียกว่า มันเสื่อมโทรมเสียไปเสียสิ้นแล้ว เพราะว่า สัตว์ชายหญิงนี่ทุกคนก็มีกามด้วยกันนั้นผู้บวชเข้ามานี่ก็เป็นคนแท้ๆมันสู้ไม่ไหวบางคนก็ประพฤติละหลวม และผิดศีลผิดวินัยอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็มีมากมายก่ายกอง ในยุคนี้จึงเหลือไว้แต่พุทธคำสอนฉะนั้นคนจริงจึงไม่ค่อยมี คนที่จะมอบกายถวายชีวิตจริงๆเพื่อพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ให้ถึงจุดหมายปลายทางจริงๆนั้นจึงไม่ค่อยมีในยุคนี้จึงไม่ค่อยมี ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าความต้องการนั้นมันไม่ฟังให้ดีๆนะ ความต้องการของเราไม่มี คนไม่ถ้าเราไม่มีความต้องการแล้ว ความสำเร็จมันจะมาจากไหนหลวงพ่อยังมองไม่เห็นทางเลย มองไม่เห็นทาง ถ้าเราไม่มีความต้องการ หมายความว่าเราต้องการ คือว่าไม่อยากจะเกิดมาอยู่ในโลกอันโสมมนี้เป็นชาติอีกต่อไป คือว่าสังสารวัฏฏะ การเวียนว่ายตายเกิดการเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้เป็นต้น มันเป็นทุกข์อันมหันต์ ของสัตว์โลก ไม่ว่าสัตว์สองเท้าสี่เท้า ไม่ว่ายากดีมีจนยังติดอยู่ในหมู่กามทั้งนั้นเลยสรรเสริญหมู่กาม ฉะนั้นถ้าเรามีความอยากนี่ความอยากชนิดนี้ไม่เป็นไรไม่เรียกว่าตัณหา อยากจะพ้นพวกเหล่านี้เนี่ย มีความปรารถนาอันแน่วแน่แล้วหลวงพ่อว่าไปได้อย่างแน่นอนไปได้อย่างแน่นอน ถ้าเราไม่มีความต้องการ ที่เขาพูดว่า ถ้าทำได้ถ้าปฏิบัติได้ก็จะไม่สึกขาลาเพศถ้าทำถูกวิธี หรือปฏิบัติไปถ้ามีบารมีก็จะไม่สึกขาลาเพศอะไรทำนองนี้คำพูดคำนี้ไม่ใช่ของคนมีบารมี เป็นคำพูดเลาะๆแหละๆเป็นคำพูดเหยาะๆแยะๆผู้ที่มีบารมีแล้วหวังไปตายเอาดาบหน้าเลยหวังไปตายเอาดาบหน้า ชีวิตนี้มอบให้แล้วซึ่งพระศาสดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงขนาดนั้นเราเสาะแสวงหาเอาเสาะแสวงหา พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ไอ้วัตถุอันไหนเป็นอนามาสวัตถุอันไหนที่ควรจับจ่ายใช้สอยอะไรทำนองเราก็รู้ประมาณในตนของตัวเราอันนี้ไปถึงได้อย่างแน่นอน หลวงพ่อว่า ถ้าทำเหยาะๆแย่ๆว่าเหยียบเรือสองแคมนะเหยียบเรือสองแคม ไม่ทุ่มเทจริงๆแล้วไปไม่รอดอย่างแน่แท้ไปไม่รอดเลย ถ้าเผื่อว่าเราปฏิบัติได้ปฏิบัติถึงเราก็จะไม่สึก ถ้าปฏิบัติไม่ถึงบารมีไม่ถึงเรา ก็จะสึกขาลาเพศถ้าปฏิบัติได้จริงๆเราก็จะไม่สึกอะไรทำนองนี้เป็นคำพูดของที่ว่า ของคนไม่แน่นอนของคนละหลวม ฉะนั้น ผู้ที่มีสัจจะความจริงใจนั้น ถึงไปเข้าอยู่กับหมู่คณะใดหมู่คณะนั้นก็จะไม่รังเกียจไม่รังเกียจไม่ระแวง คือไม่ระแวง นี่ยกตัวอย่างหลวงพ่อไม่ใช่อวดภูมินะไม่ใช่อวดตัวเอง สมัยไปอยู่จันทบุรี หลวงพ่อเคยไปติพระองค์หนึ่งตำหนิท่านสมัย อาจารย์มหาพิมพ์ ปฏิบัติสายยุบหนอพองหนอขี้กากกินหัวท่าน หลวงพ่อก็นึกในใจโอ้พระองค์นี้ขี้กากกินหัวเต็ม ไม่มีศีลมีวินัยอะไรหรืออะไรทำนองนี้หลวงพ่อจ้วงจาบท่านในทางใจเฉยนะไม่ได้พูดออกแต่วาจานั้นคุยกันดีอยู่ หลายปีต่อมาขี้กากกินหัวตัวเอง เฮ้อเป็นงั้นไปอีกข่าวเดินธุดงค์รักษายังไงก็ไม่หาย นึกได้นึกดีหลวงพ่อเลย อธิษฐานแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาท่าน ไอ้ทุกวันนี้ขี้กากจึงหาย คราวหลวงพ่อไปอยู่จันทบุรีขี้กากยังไม่หายนะ หลวงพ่อก็หายาเองนะ ไปได้ขามาก็บอกโยมไปหาขามาให้ทีนี้ก็ พวกกินเหล้าก็มากอยู่ในร้านเหล้านะ